วิดีโอนี้นะคะทั้งตอบคำถามแล้วก็เอามาตอบสิ่งที่เคยติดกันเอาไว้นะคะก็คือเจ้าชุดแปรงชุดนี้นะคะของ MTI มีทั้งหมด 15 อันนะคะถ้าอยากทราบว่าแปรงไหนใช้ทำอะไรทาตรงไหนยังไงบ้างนะคะติดตามชมต่อได้เลยค่ะพูดถึงแปรงนะคะถ้าเกิดเรามีซองหนังอะไรประมาณอย่างนี้มันก็ work ดีเหมือนกันนะคะอันนี้ได้ซองมาพร้อมกันกับชุดแปรงนะคะแล้วก็วิธีในการที่จะดูแลเจ้าซองหนังนี้ก็คือคุณครูบอกว่าให้ใช้กระดาษแบบ tea towel ค่ะหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะพับแล้วก็มาวางซ้อนไว้ด้านหลังเพื่อที่ว่าเวลาที่แปรงมันเลอะเนี่ยนะคะมันจะได้ไม่เลอะเจ้าซองหนังของเรานี่ไปด้วยนะคะแล้วก็พับอีกชั้นหนึ่งปิดด้านหน้าก่อนที่เราจะปิดแฟลปอันนี้ลงไปนะคะเดี๋ยวพิมจะค่อยๆหยิบเรียงออกมาเลยนะคะว่าอันไหนอย่างไรยังไงทำอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับอันใหญ่ยักษ์ที่สุดอันแบบนี้แน่นอนนะคะก็คือเอาไว้ลงแป้งนะคะ ไว้ลงแป้งเวลาที่หลังจากที่เราลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วเนี่ยคือปัดแป้งถ้าเกิดว่าเรายิ่งจะใช้แป้งฝุ่นหรือจะเป็นแป้งแข็งที่อยู่ในตลับก็ได้นะคะวนแป้งขึ้นมาแล้วก็ปัดทั่วใบหน้าได้เลย ไซส์มันก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสามารถที่จะครอบคลุมพื้นที่ได้เยอะแล้วก็เนื้อขนเนี่ยจะมีความแน่นพอสมควรแล้วก็ shape ของมันเนี่ยจะเป็นแนวโค้งๆแบบนี้นะคะ taper เล็กๆแล้วก็บีบให้แบนทางด้านนี้ด้านนี้จะบานมากกว่านะคะนี่คืออันแรกอันใหญ่ที่สุดสำหรับอันที่สองนะคะรองลงมาจะเป็น shape แบบนี้ จะเป็นแบบแบนขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ การเรียงแนวของขนเนี่ยคือจะสั้นตั้งแต่ตรงนี้นะคะแล้วค่อยๆค่อยๆยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีความโค้งค่อนข้างเยอะอันนี้เนี่ยจะเหมาะที่สุดสำหรับการลง blush on นะคะเพราะว่า เจ้าปลายเจ้าส่วนของขนแปรงที่จะเก็บสีเนี่ยนะคะก็คือตรงช่วงปลายขนตรงนี้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราแปะลงไปในอายแชโดว์แล้วเนี่ยสีมันจะติดขึ้นมาเป็นแนวโค้งๆตรงนี้นะคะทำให้เวลาที่เราลงอายแชโดว์ blush on <laughs> ลง blush on เนี่ยนะคะมันสามารถที่จะแบบว่า ครอบคลุมพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วก็เก็บสีได้เยอะพอสมควรนะคะแบบนี้ อันต่อไปเป็นแปรงหัวตัดหัวเฉียงๆแบบนี้ไม่ใช่หัวตัดนะหัวเฉียง นะคะแล้วก็บีบให้มีความแบนแบบนี้อันนี้เป็นแปรงที่นิ่มที่สุดในเซตนี้นะคะพิมชอบมากๆอันนี้เนี่ยเหมาะที่จะใช้ในการ จิ้มลงในแป้งฝุ่นนะคะแล้วก็มาลงแป้งทิ้งไว้ที่ใต้ตาถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะแต่งตาสีที่เข้มๆนะคะบางทีอายแชโดว์มันจะลงมาติดตรงนี้หรือว่าจะใช้ในการ contour ก็ได้นะคะจุ่มลงใน bronzer แล้วก็ contour ในจุดที่ต้องการนะคะอันนี้เป็นแปรงที่ work มากๆหรือใครต้องการแต่งหน้าแบบโทรมเคยเห็นไหมคะที่แบบว่าเอา bronzer สีเข้มๆหรืออายแชโดว์สีเข้มๆนะคะมาลงก็คือสามารถที่จะใช้เนี่ยค่ะ ลงไปตรงเส้นอย่างนี้ได้เลย นะคะลงไปตามแนวของเขาเลยนะคะขนนิ่มมากๆอันนี้ สำหรับอันต่อไปนะคะเป็นแปรงเหมือนคาบุกิเล็กๆเป็นหัวตัดแบบนี้นะคะแบนๆกลมๆนะคะไม่มีบีบ ก็คืออันนี้เนี่ยสิ่งที่ใช้ตอนที่เรียนเนี่ยคือใช้ในการ ไล่สันจมูกตรงนี้นะคะเพื่อสร้างดั้งขึ้นมา ใช้ในการ shading ตรงช่วงสันจมูกตรงนี้ สำหรับ เขาเรียกอะไรอะ การที่จะไปใช้ในส่วนอื่นเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะคือว่ามันเล็กพอที่จะเข้าไปตามซอกตามมุมอะไรอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นก็คือแล้วแต่ว่าใครโปรดปรานนะคะคือแต่ละคนก็มีสไตล์มีแนวมี ความชอบในการใช้แปรงไม่เหมือนกันนะคะสำหรับแปรงอีก5อันต่อจากนี้5อันต่อจากนี้คือหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ5อันนี้ เป็นแปรงอายแชโดว์ทั้งสิ้นนะคะขึ้นอยู่กับการใช้งานเดี๋ยวพิมจะค่อยๆอธิบายฟังทีละอัน อันนี้คือแปรงอันที่ใหญ่ที่สุดนะคะโปรดสังเกตก็คือขนแปรงเนี่ยจะแบน แล้วก็ แน่นนะคะ ทำให้เวลาที่เราแปะอายแชโดว์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บสีได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มาลงตรงช่วงเปลือกตาแต่ถ้าคุณสังเกตตรงนี้นะคะ มันใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลงสีที่ประเภทที่แบบว่าใช้พื้นที่เยอะๆนะคะอย่างเช่นบางทีลงเบสลงสีพื้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็จะเหมาะกับงานหรือว่าเอามาช่วยใช้ไฮไลท์ตรงใต้คิ้วนี่นะคะก็จะเหมาะกับงานนะคะสำหรับอันถัดไป เป็นอันนี้ ก็จะเป็น eye shadow brush เหมือนกันนะคะอันนี้ให้ดูอันนี้ก่อนถ้ามาเทียบขนาดกันนะคะ ต่างกันเกือบครึ่งก็คืออันนี้เนี่ย มันก็จะเล็กลงมานะคะขึ้นอยู่กับการใช้งานจะเข้าซอกเข้ามุมได้มากขึ้นแล้วก็มันมีความแบน แบบนี้นะคะคือเขาบีบให้ขนเนี่ยมันมารวมกันแบนๆแบบนี้นะคะทำให้บางทีมันเราสามารถจะ หันด้านที่มันเป็นแบนๆเนี่ยค่ะแล้วก็ลงตรงช่วงขอบๆหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะสะดวกมากขึ้น อันนี้ก็จะหน้าตาเหมือนอันเมื่อกี้เลยเหมือนอันสีดำคล้ายกันมากพี่น้องกันนะคะแต่ว่าอันมันจะเล็กกว่า ไม่ยอมโฟกัสสักทีนะคะแต่ว่ามันจะเล็กกว่าอันนี้คืออันที่3นะคะอันนี้คือ eyeshadow brush อันที่2อันเมื่อกี้นี้ที่ให้เห็นทั้ง2อันบีบแบนเหมือนกันนะคะก็คือพิมเข้าใจว่าบางทีใน eyeshadow brush เราควรจะมีหลายอันเพราะว่าอย่างอันนี้เนี่ยเขาให้สีแปลขนแปรงไม่เหมือนกันไหมคะอันนี้สีออกเข้มนี่สีอ่อนกว่าบางทีเนี่ยเราแต่งหน้าเราต้องใช้ทั้งสีเข้มสีอ่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดเรามีแปรงอันเดียวเนี่ยเราไม่มีไอ้ spot clean น้ำยาที่ใช้ในการทำความสะอาดแปรงเนี่ยค่ะมันจะทำให้ไม่สวยนะคะมันจะเลอะไปเพราะสีมันจะไปผสมกันอยู่ในแปรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มีหลายอันเนี่ยบางทีก็ใช้สำหรับว่าอันนี้ใช้สำหรับอันนี้จุ่มสีน้ำเงินเข้มนี้จุ่มสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้สีมันไม่มาผสมกัน สำหรับอันนี้ก็จะเป็น eyeshadow brush ที่เล็กลงมาอีกนะคะเอามาเทียบกับอันสีดำแล้วกัน อันนี้ก็จะจิ๋วลงไปอีกนะคะเพื่อลงไปในจุดที่ ซอกเล็กๆอย่างบางทีอยากลงหัวตา อยากจะแบบว่าแปะแค่ตรงช่วงนี้หลังจากแต่งเสร็จทั้งหมดทั้งตาแล้วอยากจะแบบเอาสีเล็กๆน้อยๆมาลงให้มันดู sparkle เวลาหลับตากระพริบแล้วมันเห็นอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับอันสุดท้ายนี้เป็น pencil brush นะคะหัวจะเป็นแบบนี้ นี่คือพิมพ์หมุนให้ดูนะคะ คือมันจะเป็น taper ขึ้นไปเป็นแบบว่าไล่ขนขึ้นไปจนถึงช่วงปลายนะคะอันนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับทำเบ้าตา นะคะถ้าใครยังไม่ทราบเบ้าตาไหนเบ้าตาอยู่ตรงนี้นะคะคือถ้าเกิดเอาแปรงเนี่ยกดลงมาเรื่อยตรงนี้จะเป็นช่วงกระดูกใช่ไหมคะพอมันจบช่วงกระดูกปุ๊บเนี่ยมันจะกดลงไปได้เวลาที่เราอยู่ตรงช่วงกระดูกปุ๊บลงมา แปรงนี่นะคะสามารถที่จะเอากดอายแชโดว์สีเข้มหน่อยนะคะแล้วก็ กดลงไปในช่วงเบ้าตาอย่างนี้ได้เลยเพื่อสร้างเบ้าตาเวลาที่เราทำ outer V ทำตัว V ด้านนอกนะคะเวลาที่แบบว่าทำ smoky eye หรืออะไรแบบนี้ นี่ก็คือแปรง eye shadow ทั้งหมด5อันนะคะตั้งแต่ไซส์ใหญ่นะคะมาจนถึงสีอ่อนสีเข้มนะคะไซส์ใกล้เคียงกันแปรงอายแชโดว์ที่เล็กลงแล้วก็หัวดินสอแบบนี้นะคะก็จะมีการใช้งานที่ต่างกันเล็กๆน้อยๆสำหรับแปรงอันต่อไปนะคะจะเป็นแปรงที่ขนแน่นมากนะคะแล้วก็เป็น ขนสังเคราะห์อะค่ะแล้วก็หัวตัดนะคะ แล้วก็บีบซะจนด้านตรงหัวเนี่ยโปรดสังเกตว่าแหลมปิ๊งเลยนะคะเพราะนั้นมันจะดีสำหรับการที่จะสามารถใช้ทั้งลงคอนซีลเลอร์นะคะเป็น spot ลงคอนซีลเลอร์ได้หรือจะจุ่มเจ้าอายไลเนอร์นะคะสีดำ แล้วกรีดที่เลาะที่แนวขนตาบนขอบตาบนขอบตาล่างนะคะก็จะแบบว่า แบบเข้าถึงจุดที่ต้องการมากๆเลยค่ะแล้วเพราะว่ามันแบนแล้วก็สามารถเก็บเนื้อสีได้ดีนะคะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เนื้อแน่นมากค่ะปึ้งเด้งกลับทันทีนะคะแล้วก็ไม่แตกง่ายๆด้วยนะคะ อันถัดไปเป็นแปรงที่เล็กลงมาอีกนะคะหัวเฉียงแบบนี้ สามารถใช้ smudge ทำให้อายแชโดว์หรือว่าอายไลเนอร์ที่แบบว่าบางทีเราเขียนไว้ใช่ไหมคะแล้วเส้นมันคมสามารถยีให้มันฟุ้งสามารถใช้เขียนตรงนี้ก็ได้หรือว่าอันนี้อันเดียวกันนี้นะคะพิมมักจะชอบใช้เอามาเขียนลงสีคิ้วโดยใช้อายแชโดว์ฝุ่นนะคะแล้วก็ลงคิ้ว อันถัดมาอีก3อันนะคะ ให้ดูพร้อมกัน จะเป็นหัวเล็กๆขนาดประมาณอย่างนี้เลย เล็กจริงๆ ถ้ามันจะโฟกัสนะ ก็คือ3อันนี้นะคะเป็นแปรงที่ใช้ในการเขียนอายไลเนอร์ทั้ง3อันนะคะเน้นในการเขียนอายไลเนอร์ที่ขอบตาก็คือแล้วแต่ไซส์เลยค่ะถ้าเกิดอยากจะเขียนเส้นที่ใหญ่หน่อยก็ใช้เป็นอันนี้นะคะได้ทั้ง แนวนี้หรือว่าจะอย่างนี้หรือว่าถ้าเกิดชอบที่แบบว่าเส้นเล็กมากๆบางมากๆนะคะ ก็คือใช้เป็นแปรงไซส์ประมาณอย่างนี้ได้ดูสังเกตเทียบกันกับไซส์ของดวงตานะคะ ก็คือมันเล็กมากเลยมันสามารถที่จะเข้าไปถึงตรงซอกนะคะสามารถที่จะใช้ เขียนที่เส้นน้ำตาด้านใน tight line นะคะก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็เล็กเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เล็กสุดยอดแต่ว่าขนจะสั้นกว่าอันนี้จะเล็กแต่ว่าขนจะยาวกว่านิดหน่อยนะคะก็คือสามารถใช้ในจุดประสงค์นี้ก็ได้เพราะว่าต้องบอกตรงว่าแต่ละคนนะคะมีความถนัดแล้วก็ชอบแปรงที่ไม่เหมือนกันบางคนชอบขนยาวชอบขนสั้นบางคนรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ control ได้ดีกว่าอันนี้ control ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนมาถึงแปรงอันสุดท้ายที่อยู่ในชุดนี้นะคะจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากแปรงทาลิปสติกนะคะก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ขนจะค่อนข้างสั้นนะคะคือพิมมีแปรงทาลิปสติกอันหนึ่งแต่ขนมันจะยาวกว่านี้ รูปทรงของขนเนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นออกมาเป็นทรงแหลมนะคะขนจะความยาวจะไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนคือแปรงขนแปรงที่อยู่ช่วงกลางเนี่ยจะยาวที่สุดแล้วก็บีบให้ขนแปรงมีความแบนแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดตรงช่วงขอบปากได้ดีมากขึ้นแน่นอนปลอกของเขาก็จะเป็นปลอก standard แบบพวก ดินสอปากเขาเรียกแปรง เขียนขอบปากทั้งหลายนะคะ แปรงลิปสติกก็คือจะอยู่ในแท่งเหล็กแบบนี้แบบปลอกเหล็กแบบนี้นะคะเวลาใช้ก็มาเสียบตรงก้นแล้วก็ระบายโดยที่เขาจะมีปลอกพลาสติกให้แบบนี้นะคะกันที่ไม่ให้สีลิปสติกที่เราใช้แล้วเนี่ยมันมาเลอะเทอะด้านใน เจ้าแท่งอันนี้นะคะก็ครบแล้วนะคะสำหรับแปรงทั้งหมด 15 อันในเซตของ MTI นะคะสำหรับแปรงที่พิมพ์ซื้อมาเพิ่มสำหรับในเซตนี้นะคะก็คือจะเป็น spooling brush เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสำหรับปัดคิ้ว เพราะแปรงชุดนี้เนี่ยไม่มีแปรงที่ใช้ในการช่วยดูแลคิ้วนะคะเพราะนั้นก็เลยซื้อมาเพิ่มอันนี้ก็จะซื้อมา35 บาทหรืออะไรเนี่ยนะคะซื้อตรงแผนก beauty ของพารากอนนะคะตรงชั้นที่มีแผนกเครื่องสำอางค่ะก็ซื้อมาแล้วก็เสียบๆรวมไปกับอันอื่นนะคะก็ตามที่เห็นค่ะครบแล้วนะคะทุกอันเข้าใจว่าน่าจะตอบคำถามของใครที่กำลังจะออกไปหาซื้อแปรงนะคะถ้าเกิดเป็นตัวพิมพ์เองเนี่ยพิมพ์ก็คงจะซื้อถ้าพิมพ์ต้องเลือกซื้อนะพิมพ์จะซื้อ แปรงปัดแป้งแปรงแป้งนะคะแปรง blush on ต้องมีแป้งกับ blush on ต้องแยกกันไม่งั้นมันหน้ามันจะแดงไปทั้งหน้าเลยนะคะเพราะว่าเอาแปรงแป้งมาปัด blush on จากนั้นก็จะเป็นแปรง contour นะคะจะช่วยในการ contour ใบหน้านะคะแล้วก็จะซื้อเป็นแปรงอายแชโดว์ไซส์กลางๆหรือไซส์เล็ก1อันนะคะแล้วก็จะซื้อ pencil brush แล้วก็ แปรงที่ใช้ในการลงอายไลเนอร์ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณใช้ลิปสติกที่เป็นแท่งเราก็ไม่ต้องซื้อแปรงแบบทาลิปสติกก็ได้ค่ะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นตัวพิมพ์เองเนี่ยถ้าพิมจะเลือกซื้อ จาก15เนี่ยนะคะ6อันที่พิมคิดว่าพิมจะซื้อก็คือแปรงแป้งนะคะแปรงแป้งแปรง blush on แปรงที่ใช้ในการ contour นะคะ แล้วก็ eyeshadow brush ขนาดไม่ต้องใหญ่นะคะ ขนาดเล็ก เพราะถ้าเกิดเราอยากจะลงพื้นที่เยอะๆเนี่ย ใช้อันเล็กมันก็ลงได้ค่ะ ก็แค่ต้องใช้เวลาเพิ่มนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ไม่เสียหายอะไร จะได้ประหยัดพื้นที่และประหยัดตังค์ แล้วก็เป็น pencil brush นะคะ แปรงแบบดินสอแบบนี้เพื่อจะขัดเบ้า ถ้าเกิดเวลาเราทำ smoky outer V แบบมีตัว V ด้านหลังนะคะ แล้วก็แปรงอันเล็กๆแบบนี้นะคะสำหรับที่จะ ขยี้ให้ eye shadow หรือ eyeliner ที่มันเป็นเส้นคมเนี่ยมันดูฟุ้งขึ้นแล้วก็แถมยังใช้ในการที่จะลง เจลอายไลเนอร์นะคะได้อีกด้วยค่ะ ก็คือจะเป็น 6 อันที่พิมเลือกขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าพิมจะต้องเลือกจากเซตนี้ค่ะวิดีโอเกี่ยวกับแปรงวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบ ถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถาม มีคำแนะนำมีอะไรอยากจะเล่าให้พิมฟังบ้างนะคะ ใส่ไว้ที่กล่องคอมเมนต์ข้างล่าง หรือจะไปทิ้งไว้ที่แฟนเพจก็ได้นะคะ ขอบคุณมากที่ตามชมกันจนจบค่ะ เราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ